Mission to the Moon Podcast Continue with your mission.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mission to the Moon Podcast นะครับ คุณอยู่กับรวิศ หาญอุตสาหะครับ หนึ่งในคอนเซปต์ของไอ้พวกวันสิ้นโลกอะไรเนี่ยนะที่ผมชอบมากที่สุดเนี่ยก็คือ Doomsday Clock นะฮะจะบอกว่าชอบก็ไม่เชิงนะ คือที่ผมติดตามนะกันนะฮะคือ Doomsday Clock เนี่ยมันคือตัวแทนนะครับที่ถูก ทำขึ้นมาเป็นจริงๆมันเป็นตัวแทนของสงครามนิวเคลียร์ทั่วโลกในช่วงแรกๆนะครับไอ้นาฬิกานี้ถูกจัดตั้งอยู่ที่สำนักงานจดหมายข่าวในมหาวิทยาลัยชิคาโกนะครับในปี 1947 โดยมีสมาชิกคณะกรรมการวิทยาศาสตร์และความมั่นคงของจดหมายข่าววิทยาศาสตร์นิวเคลียร์หรือ Bulletin of Atomic Scientists เนี่ยเป็นผู้ดูแลนะฮะ คือคอนเซปต์ก็คือว่า Doomsday Clock เนี่ยนะครับคือนาฬิกาเชิงสัญลักษณ์ที่คอยเตือนถึงมหันตภัยที่อาจจะเกิดขึ้นเป็นมาตรวัดเพื่อบ่งบอกว่าเราเข้าใกล้หายนะระดับ global catastrophe นะฮะหรือว่าวันสิ้นโลกเนี่ยนะฮะ ซึ่งจะส่งผลต่อเผ่าพันธุ์มนุษย์ของเราเนี่ยใกล้แค่ไหนนะครับหากโลกอยู่ในสถานการณ์เสี่ยงนะครับเวลาจะถูกบวกเพิ่มขึ้นไป หากสถานการณ์คลี่คลายได้นะครับเวลาจะถูกลบออกนะครับและหากเมื่อใดก็ตามที่เข็มเวลาชี้ไปที่เวลาเที่ยงคืนนั่นเท่ากับว่าโลกาวินาศได้มาถึงแล้วนั่นเองนะครับมันเป็นคำถามของมนุษย์ตั้งแต่ตอนที่เขาทำนะ1947 หลังสงครามโลกใช่ไหมบอกว่าถ้าเรารู้จุดสิ้นสุดของเราจะดีแค่ไหนนะครับหรือเราอยากรู้หรือเปล่านะครับ ตั้งแต่ 1947 มาถึงตอนนี้เนี่ยมันมีเรื่องต่างๆเกิดขึ้นมากมายไม่ว่าจะเป็นสงครามภัยธรรมชาติสภาพภูมิอากาศที่เปลี่ยนแปลงนะครับภัยจากเทคโนโลยีความตึงเครียดของการเมืองระดับประเทศระหว่างมหาอำนาจต่างๆนานาเหล่านี้ไอ้ทั้งหมดนี้เนี่ยล้วนเป็นภัยคุกคามที่สั่นคลอนความเป็นอยู่ของมนุษยชาติได้นะครับ Doomsday Clock เนี่ยเป็นตัวแทนนะฮะ ต้องบอกว่า มันเริ่มต้นจากความหวาดผวาต่อสงครามนิวเคลียร์ในยุคสงครามเย็นนะครับจนกระทั่งมาถึงปัจจุบันมันก็พัฒนามาเรื่อยๆนะฮะเพราะวันนี้ก็จะเล่าให้ฟังว่ามันมีอะไรบ้างนะครับที่น่าสนใจเกี่ยวกับเรื่อง Doomsday Clock เนี่ยนะฮะ ในอย่างที่บอกนะฮะ ในช่วงเวลาที่มันถูกสร้างขึ้นมาเนี่ยตอนนั้นเป็นช่วงเวลาที่ คนเขากังวลเรื่องสงครามนิวเคลียร์กันนะครับ1949เนี่ยนะฮะตอนนั้นเนี่ย โซเวียตนะฮะสหภาพโซเวียตณขณะนั้นเนี่ยมีการทดสอบ อาวุธนิวเคลียร์นะครับ1953นะฮะอเมริกาทดสอบระเบิดไฮโดรเจนนะครับ1984เนี่ย1984เนี่ยเป็นช่วงเวลาที่ความสัมพันธ์ระหว่างโซเวียตกับอเมริกาเนี่ยแย่ที่สุด นะครับแย่ที่สุดเลยนะฮะ ในไทม์ไลน์นี้เนี่ยเราย้อนกลับไปก่อนนะฮะตอนช่วงสงครามโลกเนี่ย เรารู้ละว่ามันมีระเบิดนิวเคลียร์เพราะอเมริกาใช้ที่ฮิโรชิมากับนางาซากิใช่ไหมครับพอจบลงปุ๊บเนี่ยสมาชิกคณะกรรมการวิทยาศาสตร์และความมั่นคงของจดหมายข่าววิทยาศาสตร์นิวเคลียร์และคณะกรรมการผู้ได้รางวัลโนเบล18 คนนะครับซึ่งก็เป็นนักวิทยาศาสตร์ที่ ล้วนแล้วแต่ทรงอิทธิพลทั้งสิ้นเนี่ยได้เห็นพ้องต้องกันว่าควรจะมีสัญลักษณ์อะไรบางอย่างที่บ่งบอกถึงหายนะหรือมหันตภัยที่จะเกิดขึ้นจาก ระเบิดนิวเคลียร์และจุดจบของมนุษย์นะครับเนื่องจากว่าแต่ละประเทศตอนนั้นก็อยากจะครอบครองอาวุธนิวเคลียร์ไว้เป็นของตัวเองอันนี้เป็นที่มาของ Doomsday Clock นั่นเองนะฮะ ช่วงเวลาต่างๆมันก็มีการขยับนาฬิกากันมาเรื่อยๆนะครับ ถ้าเรามาดูเนี่ยนะฮะ ในปี 1970 ก่อนแล้วกัน 1970 เนี่ยนะครับ Doomsday Clock เนี่ยอยู่ที่ 10 นาทีจากเที่ยงคืนพอเป็น 1972 เนี่ยนะฮะก็ 12 นาทีคือสถานการณ์ดีขึ้นคลี่คลายนะฮะ 1991 เนี่ยนะฮะคือสหภาพโซเวียตล่มสลายใช่ไหม1991 17 นาทีจากเที่ยงคืนคือไกลจากเที่ยงคืนมานะก็คือดูปลอดภัยขึ้นนะฮะ พอ 1995 ก็ถอยไปเหลือ 14 นาทีนะครับเข้าสู่ปี 2002 เนี่ยเหลือ 7 นาทีนะครับ 2007 นะฮะเหลือ 5 นาที 2010 เนี่ยเหลือ 10 นาทีนะครับและ 2017 เนี่ยเหลือ 2 นาทีครึ่งนะเดี๋ยวผมจะเล่าต่อนะฮะคืออย่างต้น 2007 เนี่ยมันมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศซึ่งถูกจัดเพิ่มเข้ามานะครับปีนั้นก็ทำให้ 2007 เนี่ยเหลือ 5 นาทีนะครับ 2007 เนี่ยเป็นปีที่ปัจจัยการเพิ่มของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศเนี่ยเข้ามาอยู่ในการคำนวณนะของ Doomsday Clock ด้วยนอกเหนือจากเรื่องนิวเคลียร์นะครับ เรามาย้อนหลังกลับไปดูว่าเหตุการณ์สำคัญบนโลกนี้เนี่ยมีอะไรบ้างนะฮะเมื่อกี้ผมไล่ไทม์ไลน์ให้ฟังแต่มันมีส่วนที่ผมยัง ขาดตกบกพร่องไปนะครับแรกเริ่มเดิมทีก่อนนะปีแรกของ Doomsday Clock ในปี 1947 เนี่ยนะครับมันถูกตั้งนาฬิกาไว้ที่ 7 นาทีก่อนเที่ยงคืน ตอนนั้นเนี่ยทั่วโลกก็กำลังได้รับบาดแผลจากสงครามนะครับบางประเทศก็ถือโอกาสนี้ทดลองนิวเคลียร์แล้วก็พยายามที่จะสะสมนิวเคลียร์นะครับในช่วงนั้นเนี่ยอาวุธนิวเคลียร์คือเครื่องหมายของมหาอำนาจนะฮะ ในปี 1949 เนี่ยนาฬิกาถูกปรับนะฮะเป็น 5:57 หรือ 3 นาทีก่อนเที่ยงคืนเพราะว่าอย่างที่บอกสหภาพโซเวียตทดลองระเบิดนิวเคลียร์ลูกแรกนะครับก็เป็นจุดเริ่มต้นของสงครามเย็น 1949 นะฮะ 1953 นี่เป็นอีกครั้งหนึ่งที่ Doomsday Clock เนี่ยเข้าใกล้เที่ยงคืนมาก 2 นาทีเองนะฮะ คือใกล้วันโลกาวินาศมากที่สุดในยุคสงครามเย็นนะครับเพราะตอนนั้นเนี่ยต่างฝ่ายต่างทดลองเทอร์โมนิวเคลียร์กันระยะเวลา ที่แบบห่างกันไม่กี่เดือนนะฮะแล้วก็ต่างฝ่ายต่างเหมือนกับพร้อมจะทำสงครามนะครับ แล้วก็ 1991 อย่างที่บอกนะฮะถอยไปไกลมากเลย 17 นาทีนะครับ เป็นช่วงเวลาที่นาฬิกา Doomsday เนี่ยอยู่ห่างจากเที่ยงคืนมากที่สุดก็คืออยู่ห่างจากวันสิ้นโลกมากที่สุดตั้งแต่มีนาฬิกามานะฮะ17 นาทีอันนั้นคือ สหภาพโซเวียตล่มสลายและคนก็เชื่อว่านี่แหละจะเป็นจุดเริ่มต้นของสันติภาพนะฮะ แล้วมันก็มีเรื่องของ climate change ต่างๆนานาเหล่านี้ อ่านมาถึงตรงนี้หลายท่านก็คงสงสัยว่าอ้าวแล้วปัจจุบันเนี่ยนาฬิกาอยู่ตรงไหนนะครับเราเข้าใกล้หายนะมากแค่ไหนนะครับท่ามกลางวิกฤตรอบตัวขนาดนี้ไม่ว่าจะเป็นโรคระบาดสงคราม หรือ การจัดการภาวะโลกร้อนยังดูไม่ค่อยจะนั่นเท่าไหร่เนี่ยนะฮะ คำตอบก็คือว่าณขณะนี้เนี่ย Doomsday Clock เนี่ยอยู่ที่ 23:58 น. 20 วินาทีหรือหมายความว่าเราเหลือเวลาแค่100วินาทีก่อนเที่ยงคืนเท่านั้นเองนะครับซึ่งนับว่าเป็นครั้งแรกที่นาฬิกาถูกขยับเข้าใกล้กับเที่ยงคืนหรือว่าวันโลกาวินาศมากที่สุดเท่าที่เคยมีมา มากกว่าปี 1953 อยู่ 20 วินาทีนะครับโดย Doomsday Clock เนี่ย ถูกขยับมาตั้งแต่ปี 2020 แล้วนะฮะหลายคนอาจจะคิดว่าเป็นเพราะโรคระบาดทำให้เข็มนาฬิกาขยับเคลื่อนเข้ามาใกล้ขนาดนี้หรือเปล่าแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยโรคระบาดไม่ใช่เหตุผลทั้งหมดด้วยซ้ำนะครับเหตุผลที่แท้จริงคือสนธิสัญญานิวเคลียร์พิสัยกลางระหว่างสหรัฐอเมริกาหรือว่ารัสเซียเนี่ยพังลงในเดือนสิงหาคมปี 2019 นะครับทำให้ทั้งสองฝ่ายเนี่ยสามารถยิงขีปนาวุธใส่กันได้ง่ายขึ้นรวมถึงตอนนั้นมีสงคราม มีความตึงเครียดที่อิหร่านด้วยแล้วก็การล้มเหลวในการจัดการภาวะโลกร้อนนะครับ แปลว่าการขยับของนาฬิกาในครั้งนี้ยังคงเป็นเรื่องของความขัดแย้งและภาวะโลกร้อนเป็นหลักนะครับไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเรื่องของโควิด -19 แบบที่เราคิดกันสักเท่าไหร่ และหากถามว่าทำไมโลกที่วุ่นวายขึ้นทุกวันแต่ทำไมนาฬิกายังไม่ขยับอีกเลยตั้งแต่ปี 2020 จนถึงปัจจุบันนะครับ ก็อาจจะเป็นเพราะว่าหลังจาก 2020 เนี่ยนะความขัดแย้งก็ดูจะทุเลาลงไปหน่อยนึงนะครับแต่ว่ามามีความขัดแย้งใหม่รอบล่าสุดคือรัสเซียยูเครนนะครับรวมถึงภาวะโลกร้อนที่ ไม่มีท่าทีว่าจะดีขึ้นนะฮะ ตอนนี้เนี่ยถ้ามันจะขยับอีกครั้งหนึ่งนะฮะหลังจากความตึงเครียดของรัสเซียยูเครนก็ไม่ใช่เรื่องแปลกใจอะไรนะฮะแล้วก็เราอยู่ใกล้ ภาวะของ วันโลกาวินาศในเชิงสัญลักษณ์เนี่ยนะฮะหรือว่า ทฤษฎีเนี่ยที่สุดแล้วนะเพราะฉะนั้นก็ ต้องคำนึงถึงเรื่องนี้ไปด้วยนะครับผมเองเนี่ยก็คงเหมือนหลายๆท่านนะที่รู้สึกว่าการแก้ปัญหาไม่ว่าจะเป็นเรื่องความขัดแย้งระหว่างประเทศมหาอำนาจหรือ เรื่องของสภาวะโลกร้อนที่จะเป็นวิกฤตต่อจากนี้อย่างแน่นอนเนี่ยนะฮะที่เราแทบจะไม่มีทางหลีกเลี่ยงได้เลยเนี่ย ยังถูกได้รับความสนใจน้อยมาก นะครับแล้วก็ ต่างคนก็เหมือนมีเรื่องของตัวเองที่ต้องจัดการนะฮะต่างประเทศแต่ละประเทศก็รู้สึกอย่างนั้น ก็เลยกลัวว่าเดี๋ยววันนึงเราจะเงยหน้าขึ้นมาแล้วเราก็แบบเฮ้ยทำไมเราถึงปล่อยให้เรื่องนี้เกิดขึ้นมาได้เหมือนกับว่าเฮ้ยเราปล่อยให้เรื่องมันแย่มาขนาดนี้ได้ยังไงเราพาโลกมาถึงจุดนี้ได้ยังไงเนี่ยเกรงว่าไอ้วันนั้นน่ะ คนทั้งโลกก็จะเงยหน้าขึ้นมาแล้วก็รู้สึกแบบนี้กันซึ่งก็เป็นอะไรที่น่าหวั่นใจจริงๆนะครับ ขอบคุณที่ติดตาม Mission to the Moon นะฮะระหวังว่านาฬิกาจะไม่เคลื่อนที่เข้าใกล้เที่ยงคืนเร็วๆนี้นะครับยังอยากมีชีวิตอยู่กันนะฮะ ขอบคุณและพบกันใหม่พรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ
Mission to the Moon Podcast Continue with your mission.